ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแดงไม่ค่อยเดือด หงส์ถล่มผีราบคาบ ขอขอบคุณบทความจาก Jackie หงส์แดงลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงครั้งแรกแบบเดี่ยวๆนับจากหนึ่งตุลาคมหลังจากชนะแมนยูไนเต็ด สี่ต่อศูนย์ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอล หมดจดสมบูรณ์แบบกับชัยชนะครั้งสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้ แฮชแท็ก วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ โรนัลโด นาทีที่เจ็ดแฟนหงส์และแฟนผีร่วมกันปรบมือให้กำลังใจจากการสูญเสียของคริสเตียโน่ โรนัลโด ครึ่งแรก Totally Dominant หมายถึงควบคุมเกมได้ทั้งหมดในความยอดเยี่ยมของครึ่งแรกของลิเวอร์พูลมีอะไรบ้าง หนึ่ง ได้ประตูเร็ว บันทึกเอาไว้ว่าประตูแรกของเกมเกิดขึ้นนาทีที่ สี่จุดสามเก้า ของหลุยส์ ดิอาซซึ่งเร็วกว่าประตูแรกของเกตาที่โอลด์แทฟฟอร์ด ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที นาทีที่ สี่จุดสี่สอง การขึ้นนำเร็วในเกมแบบนี้ทำให้ทุกอย่างผ่อนคลาย สอง ได้เร็วเพราะผีเพรสแดนบน จังหวะนั้นนักเตะแมนยูไนเต็ดขึ้นไปเพรสแดนบน เมื่อเด็กหงส์กำลังบิวอัพขึ้นมา แต่ไล่ไม่จนโดนแกะออกมาได้บอลถึงมาเน่แถวกลางสนาม จังหวะนั้นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลังเลใจ เพราะต้องทิ้งพื้นที่แนวรับ จะเข้าไม่เข้าคิดช้าแถมยืนห่าง เลยทำให้มาเน่พลิกบอลได้ พอหันหน้าเท่านั้นพื้นที่ใช้สอยโล่งโจ้งเขาแทงทะลุให้เทรนกับซาร่าหลุดเดี่ยวถึงริมเขตโทษ ก่อนที่จะปาดให้ดิอาสแปเข้าไปง่ายดาย หนึ่งต่อศูนย์ สาม แท็กติก สาม ห้า สอง ของราฟ ผมคิดว่าฟิลโจนส์น่าจะเล่นกลางรับ เชื่อว่าราเฟลวารานพร้อมเล่น แต่นัดนี้รังนิกส่งโจนยืนเป็นปราการหลังตัวกลาง โดยมีแม็กไกวร์และลินเดเลฟขนาบข้าง โอเคใช้เซนเตอร์สาม วิงแบ็กดาโลด้านซ้าย และวานบิสซาก้าทางขวา เป็นห้ากองหลัง แดนกลางสามคนมาติชป็อกบาและอีแลงกา โดยบรูโน่กับแรดฟอร์ดคือหน้าคู่ในตอนแรก ก่อนที่จะมีการปรับทีมหลังจากโดนนำหนึ่งต่อศูนย์แล้ว ป็อกบาเจ็บ โดนเปลี่ยนออกถึงได้ถอยบรูโน่มายืนกลางกับมาติชและอีแลงกา โดยดินการ์ดที่แทนป็อกบาไปยืนหน้าคู่กับแรดฟอร์ด สี่ ซาร่าคืนฟอร์ม รวมเกมนี้ก็ แปดร้อยหกสิบห้า นาทีที่โมยุติความฝืดของตัวเองได้ และยิงประตูจากโอเพ่นเพลย์ไม่นับจุดโทษได้แล้ว จากจังหวะประสานงานอย่างยอดเยี่ยมกับมาเน่ แต่จะว่าไปก่อนบอลถึงมาเน่ เด็กหงผ่านบอลกัน แปดถึงเก้า พาส จนถึงมาติบที่แทงให้มาเน่ตวัดข้ามหัวแม็กไกวร์ถึงซาร่า ความยอดเยี่ยมของเขาคือสัมผัสบอลแรกด้วยขวาจังหวะบอลกระดอนพื้นอย่างนิ่มนวลก่อนวิ่งแปง่ายๆสวนเดคยาเข้าไป สองต่อศูนย์ นาทีที่ ยี่สิบสอง ประตูที่ แปด ที่ยิงแมนยูเฉพาะซีซั่นนี้ สี่ ลูกจากเกมแรกที่โรงละครแฮตทริก ห้า ผีแดงไม่ได้เล่นบอล สามสิบ นาที ใน ยี่สิบห้า นาทีแรกลิเวอร์พูลสร้างโอกาสเข้ายิงได้ หก ครั้งเข้ากรอบ สอง เป็น สอง ประตู ส่วนแมนยูไนเต็ดไม่สามารถพาบอลมาถึงหน้าเขตโทษลิเวอร์พูลได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ครั้งแรกที่แมนยูได้สัมผัสบอลในเขตโทษ คือจังหวะเตะมุมครั้งแรกของทีม นาทีที่ สามสิบสาม แต่ก็ไม่ใช่จังหวะยิง สถิติครึ่งแรกลิเวอร์พูลปะทะแมนยูเปอร์เซ็นต์ครองบอล เจ็ดสิบหกต่อยี่สิบสี่ ผ่านบอล สี่ร้อยสามสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ผ่านบอลแม่น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สร้างจังหวะยิง เก้าต่อศูนย์ เข้ากรอบ สามต่อศูนย์ เตะมุม เจ็ดต่อหนึ่ง ครึ่งหลังราฟปรับเล่น สี่ สี่ สอง ราล์ฟ รังนิกปรับรูปแบบมาเล่นแบ็กโฟร์เขาถอดฟิลโจนออกแล้วส่งเจดอนซานโชลงมาเล่นด้านซ้ายโยกดาโลกลับไปเล่นแบ็กขวาวานบิสซาก้าเล่นแบ็กซ้ายโดยหน้าคู่แรดฟอร์ดอีแลงกาโดยบรูโน่ลินการ์ดซานโชยืนเป็นสามกองกลางหลังหน้าคู่และมาติชคือกลางรับยืนหน้ากองหลังสี่คน ถือว่าการปรับแบบนี้ทำให้เริ่มมีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้นกว่าครึ่งแรก ผีเริ่มมั่นใจหงแผ่วไปนิดครึ่งหลังเกมของแมนยูดีขึ้นเรื่อยๆเด็กหงเสียบอลง่ายๆแดนกลางเก็บบอลสองไม่ได้มากเหมือนในครึ่งแรกทำให้แมนยูได้เล่นเกมมากขึ้นและมีโอกาสพาบอลมาแดนสามได้บ้างแต่ก็ยังหาโอกาสจบไม่ได้ ครั้งแรกที่ยิงคือนาทีที่ ห้าสิบห้า จากซานโชซึ่งเข้ามือเบเกอร์ดูเหมือนเด็กหงจะเสียจังหวะการเล่นของตัวเองจนถึงนาทีที่ หกสิบห้า แต่ก็ยังดีที่แมนยูไนเต็ดไม่ได้สร้างความกดดันอะไรมาก ดีอาส มาเน่ ซาลาและ สี่ต่อศูนย์ ประตูที่สามเกิดขึ้นนาทีที่ หกสิบแปด จังหวะที่อีลังกาเสียบอลแล้วโดนร็อบโบตัดบอลได้ก่อนแทงให้ดีอาสหลุดถึงกรอบเขตโทษแล้วตวัดให้มาเน่ซึ่งดึงจังหวะหลอกแม็กควายว่าจะพุ่งเข้าไปพื้นที่อันตรายแต่ถอนตัวกลับมาว่างๆได้โอกาสตวัดยิงเข้าไป สามต่อศูนย์ ทั้งสามประตูที่ทำได้เกิดจากการประสานของสามคนนี้ประตูแรกซาลาแอสซิสต์ให้ดีอาสประตูที่สองมาเน่แอสซิสต์ให้ซาลาประตูที่สามดีอาสแอสซิสต์ให้มาเน่ดีอาสซาลามาเน่ทั้งสามคนยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง แถมประตูที่สี่โชต้าลงมาแอสซิสต์ให้ซาลา บทสรุปเกมนี้ชัดเจนฟุตบอลในการควบคุมของลิเวอร์พูลทั้งหมดแมนยูไนเต็ดนัดนี้เล่นด้วยความหวังมากกว่าแท็กติก ทุกแดนของสนามหลังกลางและตัวรุกการเข้าทำการแย่งบอลการผ่านบอล แมนยูไนเต็ดแพ้ราบคาบทั้งสกอร์และรูปเกม กลายเป็นศึกแดงไม่ค่อยเดือดไปในเกมล่าสุด นั่นรวมทั้งเบ็ดเสร็จสองเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนยูสองนัดเก้าต่อศูนย์ นี่คือชัยชนะที่ต้องการเพื่อขึ้นครองจ่าฝูงในสภาพที่แมนยูไนเต็ดไม่พร้อมขาดโรนัลโดและนักเตะกำลังสำคัญหลายคนคงไม่สามารถปล่อยให้หลุดมือไปได้ถือว่าสำคัญต่อสถานการณ์ลุ้นแชมป์ เด็กหงส์ขึ้นครองจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆครั้งแรกนับจากหนึ่งตุลาคม พร้อมทั้งโยนความกดดันให้แมนซิตี้ที่จะลงสนามรับมือกับไบรตันแทน เก็บตกหลังเกมหงแดงเปิดบ้านถลุงปีศาจแดง สี่ต่อศูนย์ หนึ่ง ความสวยงามของฟุตบอล แฟนบอลของทั้งสองทีมพร้อมใจกันปรบมือส่งกำลังใจให้คริสเตียโน่ โรนัลโดในนาทีที่เจ็ดของเกม เพื่อส่งกำลังใจให้แข้งชาวโปรตุเกสที่เพิ่งเสียลูกแฝดชายไปขณะคลอดเมื่อคืนวันนี้ โดยนอกจากเสียงปรบมือที่ดังก้องแอนฟิลด์แล้ว แฟนๆหงแดงยังร้องเพลง You Will Never Walk Alone ประสานกับเพลง Viva Ronaldo ของทีมเยือนอีกต่างหาก สอง วางหมากพลาด รังนิกให้ฟิลโจนออกสตาร์ทเป็นเกมที่สองของตัวเองในฤดูกาลนี้ ในแผนการเล่นใหม่ที่เจ้าตัวไม่เคยสัมผัสมาก่อน เพราะฉะนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจ เมื่อเขาดูไม่อยู่กับร่องกับรอย ไม่รู้ว่าต้องประกบใครหรือเติมขึ้นไปตอนไหน จนทับลายกับมาติชให้เห็นอยู่บ้าง ก่อนท้ายที่สุดราล์ฟ รังนิกจะตัดสินใจปรับแผนใหม่ในช่วงพักครึ่ง และถอดเขาออกจากสนามไป สาม สอง เกม เก้า ประตู นอกจากตำแหน่งในตารางและความสำเร็จในระยะหลังลิเวอร์พูลยังตอกย้ำให้ชัดขึ้นไปอีกถึงความต่างชั้นของทั้งคู่โดยการยัดเยียดความปราชัยให้กับปีศาจแดงคู่อดีตตลอดกาลไปด้วยสกอร์รวม เก้าต่อศูนย์ ตอนนี้ไม่มีอะไรบ่งบอกความรู้สึกแฟนบอลยูไนเต็ดได้ชัดเจนไปกว่าสีหน้าของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันขณะชมเกมนี้อีกแล้ว สี่ เกมสุดท้ายของป็อกบา มันอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของป็อกบาในสีเสื้อยูไนเต็ดแล้วก็เป็นได้ เมื่อเขาบาดเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนออกในช่วงต้นครึ่งแรก ขณะที่สัญญากำลังจะหมดลงเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง การกลับมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นดังความล้มเหลวที่ราคาแพงและการย้ายออกไปของเขาก็ไม่ต่างกัน เมื่อเจ้าตัวสามารถหาสโมสรใหม่ได้โดยที่ปีศาจแดงจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาอีกเลย อย่างไรก็ดีในอีกแง่หากไม่คิดอะไรมากเรื่องโควต้าแชมเปี้ยนลีก เราอาจจะได้เห็นรังนิกให้โอกาสเม็ดบรีหรือกานาโชมากขึ้น อย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะปัญหาอาการบาดเจ็บของแดนกลางที่เล่นงานสโมสรอย่างไม่รู้จบ ลิเวอร์พูลทำสถิติยอดเยี่ยมมากมาย ขณะที่แมนยูไนเต็ดพบเจอวันอันเลวร้ายอีกครั้งหลังจบศึกแดงเดือดที่หงส์แดงเก็บชัยชนะขาดลอย สี่ต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา มีสถิติน่าสนใจเกิดขึ้นมากมายหลังจบเกมที่แอนฟิลด์ ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลแซงหน้าแมนซิตี้เป็นจ่าฝูงชั่วคราว แมนยูไนเต็ดแพ้ลิเวอร์พูลรวม สอง นัด ศูนย์ต่อเก้า เป็นสถิติแย่สุดในฤดูกาลเดียว นับตั้งแต่เคยแพ้ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ต่อสิบเอ็ด ในฤดูกาล หนึ่งแปดเก้าสอง ถึง หนึ่งแปดเก้าสาม หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีมาแล้ว โมฮาเหม็ด ซาลาห์เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกคนแรกที่ทำประตูแมนยูไนเต็ดได้ถึง ห้า ประตูในฤดูกาลเดียว หลังจากนัดแรกก็ทำแฮตทริกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้ว ซาลาห์ยังเป็นนักเตะคนที่สองต่อจากเมซุตโอซิลในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่ทั้งยิงและจ่ายใน สอง นัดเหย้าและเยือนที่พบกับแมนยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียว นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ที่มีการเก็บสถิติกันมา มีนักเตะสี่คนที่ผ่านบอลเกิน หนึ่งร้อย ครั้งต่อเกมในการพบกับแมนยูไนเต็ดจากทุกรายการซึ่ง สอง จาก สี่ คนทำได้ในเกมล่าสุดนี้ คือเตียโก้ คันตาร่า และเฟอร์กิล ฟานไดค์ แมนยูไนเต็ดเสียประตูให้ลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ ประตู มากกว่าที่เสียให้ทีมอื่น ซาลาห์ชี้หงส์เล่นด้วยฟอร์มสุดยอดเหนือผี ซาลาห์กล่าวหลังเกมว่าในแดนกลาง พวกเขาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เราเก็บคลีนชีทได้ทั้งที่นี่และที่นั่น ทันทีที่เราได้ประตูแรก เราต้องการประตูที่สองและสาม มันเป็นฟอร์มการเล่นระดับท็อปจากเรา และหวังว่าเราจะสามารถทำแบบนี้ต่อไปได้ ซาลาห์ปลดล็อกกลับมายิงประตูสองประตูในเกมนี้หลังจากฝืดมานาน นับตั้งแต่ยิงประตูล่าสุดในเกมบุกชนะไบรตันสองต่อศูนย์ เมื่อกลางเดือนมีนาคม ผมยิงประตูได้มากมายให้สโมสรนี้ บางครั้งคุณก็โชคร้าย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทีมชนะ เราเพียงโฟกัสในตัวเราเอง และอย่างอื่นก็ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา แข้งอียิปต์ทิ้งท้าย ติอาโก อัลคันตารามิดฟิลด์จอมเทคนิคของลิเวอร์พูลชื่นชมฟอร์มการเล่นของสามประสานในแนวรุกของทีม ที่ทำให้ทีมของเขาโชว์ฟอร์มเก่ง เมื่อเรามีศูนย์หน้าระดับท็อปเหล่านี้ในแดนหน้า เราคงเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ทำแค่ประตูแต่ในจังหวะเกมรับ พวกเขาก็มีส่วนร่วมด้วยเช่นกัน นั่นทำให้ทีมโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้น เตียโก้กล่าวกับสกายสปอร์ตหลังจบเกม ผมคงไม่ใช่คนตัดสินฟอร์มการเล่นของพวกเราวันนี้ แต่ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดที่แอนฟิลด์ ครึ่งแรกน่าเหลือเชื่อมาก เช่นกันกับครึ่งหลังเรารักษาระดับไว้ได้ตลอด เก้าสิบ นาที พวกเราไม่ต้องกังวลว่าจะได้ประตูจากไหน เราเห็นกันมาจากตอนซ้อมแล้ว พวกเราแฮปปี้กับแนวรุกเหล่านี้ และแนวทางการเล่นของทีม เฟอร์กิล ฟาน ไดค์เชื่อมั่นว่าทั้งอิบราฮิมา โกนาเต้และหลุยส์ ดิอาซคืออนาคตของสโมสรลิเวอร์พูล ผมคิดว่าเขาดูน่าประทับใจมากเมื่อคุณเทียบกับอายุของเขาในตอนนี้ เขาดูเป็นผู้ใหญ่อย่างมาก แต่ก็ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากสำหรับเขา ทุกคนยังสามารถปรับปรุงได้อีกมาก เขามีความคิดที่ดีและเขาต้องการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไปอีก เขาต้องการจะพัฒนาและยกระดับความสามารถของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เราแค่มีความสุขที่ผู้เล่นที่เข้ามาปรับตัวได้ดี อย่างหลุยส์ ดิอาซ สัมผัสแรกของเขาเกิดขึ้นในการลงมาเป็นสำรอง และเขาใช้เวลาไม่นานในการสร้างความประทับใจ บทบาทที่เขาทำมันมีส่วนทำให้ทีมได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น พวกเขาจะเป็นส่วนสำคัญสำหรับทีมต่อไปในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ